แมน
ตอนนี้ฮอดแล้วเนาะพี่น้อง
หมดแล้วหมดแล้ว
ตลาด
เห็น
ทุเรียนถนนทุเรียน
ยังไม่ได้เปิดคลิป
โอ้เป็นถนนเลยเฉพาะทุเรียนอย่างเดียวเลยบ่
อ่าใช่
เปิดคลิปหรือยังเจ๊
เขาเรียกตลาดไอยราครับ
เปิดน้ำลังก็ได้ ตลาดไอ
ไอยารา
ยะลา
อายาลา
ไอยาราแปลว่าช้าง
โอ้
อ่า
ไอยะลาแปลว่าช้างแล้วมันคือเป็นตลาดทุเรียน
ใช่ คือเป็นตลาดผลไม้เลยแต่ว่า
ตำนาน โลละ 100
เส้นนี้เขาจะขายแต่ทุเรียน
อ๋อขายแต่ทุเรียนอย่างเดียวเลย
ใช่ดูดิซ้ายขวา
โอ้
แสดงว่าที่ไปขายอยู่บ้านเฮาก็หับไปจากนี้ติซะ
อ่ะ
แม่นเขามาหาอยู่ในเบิร์ด
แม่นบ่
อันนี้ใช่อันนี้ก็
โอ้แล้วมันมีจักเกณฑ์นี่ไออยู่พี่นี่
โอ้
หลายเลย
ใช่เกรดตั้งแต่
โอ้ห่านทั้งนานนะใหญ่ๆ
เนี่ยขีดละ40ก็คือโลละ400เนี่ย
ทิพย์ซื้อกินเบิ่งนะ
เนาะลองเบิ่งเนาะ
ลงบ่
ลงได้ลงได้
ยางบ่ลงคลิปเฮาลง
นี่เขาจะลอง
แล้วให้เราไปหาหม่องจอดรถ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ Welcome back to Thip channel เนาะพี่น้อง ซึ่งตอนนี้ทิพย์ก็อยู่ที่ตลาดไอยราเนาะหรือว่าตลาดทุเรียน
ตลาดทุเรียน
ตลาดไทยแม่นบ่
แม่นแต่ว่าบ่แม่นตลาดไทยตัวนี้มันเป็นตลาดนายาตลาดทุเรียนมันตลาดไทยมันอยู่ฝั่งนั้น
ตลาด เป็นตลาดไอยราเนาะหรือว่าตลาดทุเรียนเนาะ
คนละฝั่งกัน
ซึ่ง ก็อยู่บ่ไกลจากบ้านที่เฮาพักเนาะหรือบ้านเจ้นวลจันทน์เนาะพี่น้องแล้วก็ตอนนี้เพิ่นจะพามาเบิ่ง แหล่งที่ขายทุเรียนเนาะ
ทุเรียน
อันนี้เขาเน้นเป็นพันธุ์นี่ยังแน่นี่
มันมีหลายพัน
อ๋อ อันนี้เขาขายเป็นผู้แม่นบ่
ไอยาลา แม่น กิโลละ100ก็คือโลละพัน
โลละ โอ้
โลละ150ก็คือโลละพันกว่าแบบนี้อยากลองที่จะพูดหนึ่ง
ฮะ อยากลองอ่ะตันอยากลองกินเนาะ
เอาแบบกรอบๆลอง
ก็แบบพอกินหมู่บ้านมา
เดี๋ยวให้ของมือจับ
บอกเราว่ากรอบๆแตกๆ
อันนี้ขายจังไดโลละ150คือกัน
อ๋อโลละ100ข้างล่างค่ะเป็นลูกค่ะถ้าเป็นเนื้อขีดละ45ไอ้ยขีดละ40 บาทโลละ 400
อ๋อโอเคชิ้นละ40 บาทนี่ทุกชิ้นบ่หรือว่าแล้วแต่
ใช่และ ขีดละ
ขีดละอ๋อ่
ใช 1 กิโล
บ่แพง ได้เยอะ
เอามักจังได
400
บ่ให้บีบ
กรอบนอก บ่ให้บีบคือให้จับได้
นี่เอาแตกๆแบบ
จับได้เดี๋ยวหนูยกให้พี่ดูพี่เอากรอบนอกนุ่มในใช่ไหมเดี๋ยวหนูยกให้
กรอบนอกนุ่มใน
ได้
อยากซิมเนาะเอาบัวหน่อยๆก็ได้
แล้วเขาจะซีมก่อนเนาะทุกคน
เอาแบบมันๆนะตัดหมัก
ใช่
เออ
มันหรือว่าไง
มัน
มันเวลาเขาคบแล้วแตก
หวานมัน
พี่ไม่พี่จับข้างหน้าอย่างเงี้ยจับ
อ๋อ
ออกในอีกนิดนึง
อ่า
กรอบนอกนุ่มในนะ
เอาไม่ต้องใส่กล่องอันหนึ่ง
กรอบนอก อันหนึ่ง
บีมันเอาลองบีก่อนเอานี่แหละติดให้เราติดก่อนเนาะ
แต่มันอยากหวานแหละได้นะคันอยากเอามันๆกว่านี้ต้องแข็งกว่านี้
อันนี้กี่ขีด อันนี้ชั่งก่อนไหมคะเวลาขายหรือว่าชั่งมาแล้ว
ลูกค้าต้องลูกค้าเอากี่ภูคะหนูจะชั่งให้ใหม่
ไม่ถ้าเอาแค่นี้ชั่งไหม
อ๋อชั่งได้
เออเอาลองดูตัวนี้ก่อน
แต่มันบ่อยากแข็งปานใดเลยมันบ่อยากมันปานใดเลยมันสิออกหวานเลยตัวนั้นมักมันมักมันๆบ่
นี่ตัวนี้ค่ะวะ
บ่มักบ่
เอามาสองคู่ก็ได้
โอเค
อันนี้ก็ครับ
แต่ไม่อยากนิ่มเลยตอนนั้นนะ เอาแบบนี้ก็ได้
นี่ตัวนี้นี่กรอบๆ
เออข้อยก็ว่าข้อยเล็งตัวนี้พอดีแซ่บ
เสื้อตัวนี้ก็เอา
เออเอาตัวนี้นำอันหนึ่งเพื่ออ้ายนะ
อันนี้150นะคะ
โอเค
เออ
เดี๋ยวจะเอาแบบว่าให้มันแบบกรอบเนาะอันน่ะ
เออ
อันนี้
แข็งๆเนี่ย
อันนั้นก็
150 บาท
จ้าไว้ก่อน
เอาแบบนี้นะ
บ่เอาหน่วยใหญ่นะเฮ้ยมันกินยากเออเอา
นี่มันก็เป็นอันนั้นอยู่เอาแบบนี้ เมื่อกี้เท่าไหร่ก็
อันนี้ 176 บาท
อ่าฮะ
รวมกันเป็นเท่าไหร่
ไม่เอาเป็นโลเลยเพราะว่าโลละ400
เอา
โอ้สิกินหมดบ่
นางเอาเป็นโลเลยเพราะว่าอันนี้มันก็สิถึง400แล้วยังบ่กี่บาท
เลย
อันนี้บ่ไป
อ๋อ
อ่า
เสือสิเลย
อันนี้แพ้อันหนึ่งเนาะ
เออเอาบ่มักเอามัน อันนี้บ่ อ่ะ
ติดรวมเลยสนะ
แข็งนะพี่
แข็งโป๊กแล้วจ้ะ
แข็งเกินไปบ่
ใช่
ไม่ได้ทิป
เอากรอบนอกนุ่มในไหมให้เลือกให้ไหม
แม่นแม่นแม่น
เออนั่นแหละ
โอเค
กรอบนอกนุ่มใน
คุณตั้นนุ่นจับเลย
<laughs> ตั้นอยากได้แล้วนะ
อันนี้460นะคะ พอไหม460ได้ไหมคะเกินโลหนึ่ง
เกินโล460
เอาพูดหน่อยๆค่ะมาเลย อันนี้น้องทิพย์กำลัง จ่ายเงินนะทุกคน
อ่ามือก่อนพี่วิพงษ์เลี้ยงแล้วก็มื้อวานนี่แม่นแม่พรเลี้ยงแล้วก็วันนี้ค่ะทิพย์เลี้ยงทุกคน
อ๋อตบมือ
เก่ง
เอาตัวแถมมาสิ
อ๋อมีตัวแถมบ่
อันนี้คือแม่ค้าแถมนะคะเพราะว่า
ไม่ค่าแถมนำ
น้องทิพย์เป็น YouTube หน้าเดินทางมา
มาไกลพี่มาไกล
ค่ะ เอาโซหน่อย
อ๋อ
ถ้าที่ลาวจะมาติดต่อไปขายนี่ได้ไหมคะ
นี่ซ่อง
อันนี้มันแข็งโหดหน่อยมันจะกินหน่อย
โอเค จะได้เห็นตัวเองอยู่ในนั้น
เดี๋ยวเราหักอะไร เออต้องแบบนี้
พี่วิรพงศ์บอกว่า
อันนี้ร้าน อะไรนะคะเนี่ย
ไม่มีชื่อร้านเปล่า
FC ไทยมาสนับสนุนได้นะคะร้านที่
อันนี้เพิ่นให้ซีมเนาะตัวนี้
อันนี้ให้ซิมแล้วก็ต้องแถมกับต่างนะทุกคน
โอ้
คลิปก็ไม่
อันนี้ เนาะ ซีม
กิน
เขายังบ่ทันได้ไปหอดใช่เลยได้นี่เขาหาทำอิฐด้วยนี่
เราไปเรื่อยๆ
อืม
แต่บ่ นะมันออกกรอบ
แบบนี้เลยที่ตามหา
ๆเออ แซ่บได้
ค่ะ
อันนี้ตัน ลองถ่ายเข้าไปเลย ทุเรียนล้วนนะคะ
เงาะ โอ้3 โล 100โอ้ในท่งนั้นน่ะคือมี3 โลอยู่แล้ว นี่แซวค่ะ อื้อหือ ลืมเอาพอกี่คือ
ไปดูตอนเขากำลังจะเอาทุเรียนลงไหม
หือ
อันนี้
โอ้
นั่นไง
แล้วทุเรียนอยู่นี่นี่มันมาแต่ไสแหน่
มันก็มาแต่มันสิมีมาหลายมันส่วนหลังมันสิมาแต่แถวใต้แถวอันสุราษฎร์บ่หรือว่า อีหยังนครราชสีมาเด้
อืม อืมแซ่บได้
รีใส่นะนี่
เฉพาะทั้งนี้แม่นบ่เส้นนี้นี่จะแบบต่างแม่นบ่
แมนทุเรียนทั้งแถว ทุเรียนหมดแหละตลาดแถบนี้น่ะอ้อมทุเรียนหมด
อันนี้น้องตั้นเพิ่นจะกินเนาะ <laughs> เพราะว่าที่ว่ามาฝากเพิ่นกินบ่อิ่ม
อ๋อ นี่ทุเรียนทั้งหมดเลย
แต่ว่าเมื่อวานนี้ก็กินอิ่มแล้วแต่ว่ามื้อนี้ก็อยากหน่อย อ่ะแล้วตอนนี้เราไปอยู่ฮะ
เมื่อวานยังไม่ได้กิน <laughs> วันนี้ต้องได้กิน เบิ้งคน
โอ้อัน เอาลงแบบนี้เลยเนาะ
เดี๋ยวเขาเอาขืนร้านแบบเขาแพ็คส่งนอกเด้
ต้องเคาะดูทุกลูกใช่ไหมคะพี่
อ๋อต้องขอดูเบิ่งแนวนี้
โอ้เวลาสวนมาส่งเขาต้องเคาะดูทุกลูกเขากลัวโดนตัวอ่อนทุเรียนอ่อน
อ่า
แมนเวลาเขาเอาลงรถเข้ากันเลย
แม่นมาก
แต่เขาจะส่งไปลาวเนี่ยมีแต่ลูกเล็กๆแบบนี้เพราะว่าลาวเขาหมักราคาถือ
เวลายังเดินค่ะแม่นขนาด ไป อันนี้ทุเรียนมาแต่ไซเนาะ ทุเรียนมาแต่ภาคใด
จัน
จันทร์อ๋อทุเรียนจันทร์ ลงเงาะ
ถามพม่าเขาบ่ฮู้เรื่อง
<laughs> ฮะ
ถามพม่าเขาบ่ฮู้เรื่อง
อ๋อเพิ่นเป็นคนพม่าใช่บ่
แม่นเขาคนไทยใหญ่คนพม่าเขาสิบ่รู้เรื่องคนลงส่วนหลายต้องถามหัวหน้า
คนลาวแล้วบอกคนลาว
อ๋อ คนลาวบ่
ผู้ใดคนลาว
คนนี้
อ้ายเป็นคนลาวบ่ กัมพูชา
กัมพูชาเห็นไหม ไม่ใช่ลาว
อ๋อแต่ว่าลาวได้
อ๋อ
เป็นคนลาวบ่
อันนี้ถ่าย YouTube จากลาวมาถ่าย YouTube ตลาดทุเรียน
นี่แล้วคนลาวบ้านใดทำแล้วเนาะ
ลาวนะคะ
ลาวแท้ๆนี่บ่ลาวไทยลาวไทยลาวไทย
ลาวแบบจังหวัด
คนขอนแก่นอ๋อ
ปะ
ใกล้กัน ไป เอ้าเราไปจอดรถอยู่ไสน่ะ
นี่แหละเขาย่างไปเขาก็หูเองแหละแถวนี้
โอ้นี่ก็ทุเรียน
เราไม่ได้ลงเนาะเราไปถาเขาอยู่รถ
อ๋อ
กองทุเรียนนะคะ
ตั้น
เปิดดู
เรากินตัวใหญ่เนาะ นี่เนาะ
บีขึงกันเลยค่ะ
คอยบอกเอาคอยเอาตัวของคอยนี่
ขอกินกับมันซะนั่งก็ได้
ป้าอันนี้แข็งเลย
แต่ยังว่ามันแข็งจะเป็นคนเหลือ
อันนี้ก็แข็ง
เอามันแสบัมันมันเลย
ม นดิบแล้ววะ
มา อืม
อาชน
ฉันมึงดู <laughs> สีหน้าออกมาเลยนี่เนาะพี่น้องอันนี้บ่อใหญ่ๆแต่มันจะแข็งๆแหน่เบิ่งดู เบิ่งว่ามันอันนั้นบ่ เบิ่งดูเพิ่นน่ะเขาสิถ่ายคลิปแล้วแล่นไปอยู่หลังกล้อง <laughs> เออมันเงียงๆตัดกูไปทาสลิปเอ้ย <laughs> มึงเอามาบ่นะฮะนะสติ๊กนะเอามาบ่
เอาลงน้ำเด้อแบบ คอยบ่ได้ถือหยังมา
ถือมาบ่
คือว่ามี
อืม
ตามกัน
อ่ะ
ตำทุเรียนนะครับ
โดน
อ่า <laughs> ว่า โอ้อันนี้บัวใหญ่แต่ว่าอันนี้มันน่าจะแข็งๆทางนอกแต่นุ่มทางใน
มันแซ่บมันแซ่บ
หนุ่มบ่
ปลายทาง
อืมสวยจุด
โอ้สติ
อืม
กรอบมั้
กรอบ
ตัวนี้แสบเนาะ
อืมแต่มันอยากแข็งๆอ่า
ปลายทาง
ทิพลองกินตัวนี้
อืม นิ่มๆ อืม มันกระแจบคนละแบบเนาะ
ของทุเรียนเลยรอบเลยอ้อมเลย ร้านที่เราไปไหม
แซ่บอร่อยมากค่ะ
ตอนนี้เราออกจากตลาดทุเรียนมาเนาะ
เปลี่ยนเคสเท่าไหร่คะ
แล้วก็เราสิไปหลอกสอกซื้อ
เปลี่ยนหน้าจอฟิล์มเปลี่ยนฟิล์มเท่าไหร่
ของตอนเมื่อฝากคนอยู่บ้าน
100 เหรอ กระจกไหม
ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดนัดยัง
เอา100พอ
ตลาด
พระปิ่น
พระปิ่น
ลงมาติดฟิล์ม
ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดนัดพระปิ่นเนาะ
เอาสื่อไปติดฟิล์มเองเป็นบอสตัวอยู่ห้อง
อ่ะ อ่ะ
หลังจากที่ไปเลาะตลาดมาเนาะพี่น้องตอนนี้ก็มาที่ร้านอาหารเนาะพอดีเจ้นวลจันทน์กับอาเฮียเนาะเพิ่นก็สิมาเลี้ยงข้าวเนาะหลังจากที่แบบว่าเพิ่นแล้วเวียกแล้วงานเนาะทำอิดเพิ่นว่าสิพาไปสวนทุเรียนเนาะหลังจากแล้วเวียกแต่ว่าพอดีมันค่ำแล้วเนาะพี่น้องเพิ่นก็เลยแบบว่ามาเลี้ยงอาหารแทนเนาะก่อนที่เราจะเดินทางไปพักบ่อนอื่นเนาะก็คือมื้ออื่นเช้าเนาะที่มีนัดกับพระอาจารย์ที่วัดตรีทศเทพเนาะก็คือว่าจะเข้าไปกราบพระอาจารย์เนาะที่ว่าเพิ่นก็มีกิจกรรมเฮ็ดร่วมกับทิพย์เนาะในช่อง Thip Channel เนาะตลอดมาเนาะพี่น้องก็เนื่องในที่ว่าได้มาเที่ยวก็สิเข้าไปหาเพิ่นแหน่สิเข้าไปกราบเพิ่นเนาะก็เลยแบบว่าก็สิได้เดินทางไปพักอยู่แถวนั้นเลยเนาะจึงเดินทางสะดวกในมื้อถัดไปเนาะ แล้วก็เจ้เพิ่นก็เลยว่าก่อนสิกลับก็พาน้องๆมาเลี้ยงข้าวก่อนเนาะ นี่เนาะพี่น้องก็คือเป็นร้านอาหารที่แถวปทุมธานี
เลี่ยงไม่ได้เลยพี่ขอเพลงหนึ่งเถอะ
เดี๋ยวดิฉันให้แล้วกัน
สบายดีเช้าวันใหม่เด้อพี่น้อง หลังจากที่ได้กินข้าวเรียบร้อยเนาะ เมื่อคืนนี้ก็ได้เดินทางมาพักที่โรงแรมแห่งนี้ ซึ่งพระอาจารย์จากวัดตรีทศเทพเนาะเป็นคนจองให้2คืนเนาะขอขอบคุณขอบใจหลายเด้อพระอาจารย์ที่สนับสนุนบ่อนพักให้ทิพย์กับตันได้อยู่เนาะ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังมาแต่ใส่บาตรพอดีเจอพระอาจารย์อยู่ตลาดเนาะเป็นการเจอกันครั้งทำอิฐแต่พระอาจารย์จื่อทิพย์เซยเนาะแล้วก็ตอนนี้กำลังสิเดินทางเข้าไปหาพระอาจารย์ถ้าเบิ่งในคลิปถัดไปเด้อพี่น้องสบายดี